คุณยายสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ยายมาแต่ไสน้อจ้า
มาแต่ศิลาลาด
เป็นนักศึกษาบ่ยาย
เป็นนักศึกษา <chuckles>
มอใดล่ะยาย
ม.ปลาย
มอปลายล่ะ
อืม
สาวนักเรียนมอปลายบ่นี่
เออ
เพิ่นพามาเบิ่งงานบ่คะ
เพิ่นพาเพิ่นมาเบิ่งงาน
นี
เพิ่นพามาเบิ่งงาน
่
เพิ่นอยากให้เห็น
โอ้เพิ่นอยากให้เห็น
เออ เพิ่นอยากให้เห็นนำก็เลยเพิ่นเอิ้นมาก็มานำ
ขึ้นรถทัวร์ได้บ่ล่ะแม่
ขึ้นได้บ่เป็นหยัง
ขึ้นชั้นเทิงหรือชั้นล่าง
ชั้นเทิงก็ได้ชั้นล่างก็ได้
ป๊าดทำมาเก่งแท้อายุเท่าใดล่ะแม่
เจ็ดสิบห้าแล้ว
อ้ายเจ็ดสิบห้าแล้ว
<laughs>
สวัสดีจ้า ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ตำบลคันไร่ได้มีโอกาสต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากสกรระดับอำเภอศิลาลาด จังหวัดศรีสะเกษเข้าศึกษาเรียนรู้ที่สวนหมอลำทำเกษตรในวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศสดๆข้างในพร้อมๆกันจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะนางสาวทิพย์ทิวาชัยปัญญานะคะ เป็นครูอาสาสมัครจากสกรระดับอำเภอศิลาลาด วันนี้ก็ดีใจนะคะที่ได้มาเยี่ยมชมหมอลำทำเกษตร นะคะ ก็ได้พานักศึกษามาจำนวน สี่สิบ กว่าท่านนะคะ รวมคณะครูอีก สิบ คนนะคะ มาเรียนรู้ ในศูนย์หมอลำทำเกษตรนะคะ ก็ได้ ความรู้หลายๆอย่างทั้งทางด้านทฤษฎีนะคะ แล้วก็เยี่ยมชมปฏิบัติจริงประสบผลสำเร็จแล้วก็เหมาะกับ สภาพบ้านเราเอาไปปรับปรุง ใช้นะคะในด้านเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะของพ่อหลวงเราปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงขอขอบคุณนะคะทางศูนย์นะคะที่ แนะนำความรู้และมีอะไรมากมายหลายๆอย่างเกี่ยวกับการเกษตร โดยเฉพาะอิงธรรมชาติมากๆนะคะในบริเวณนี้ นะคะก็อยากแนะนำนะคะคนที่จะเข้ามาชมนะคะคนที่ยัง มองหา อาชีพนะคะที่จะ มีรายได้นะคะที่จะเป็นที่เรียนรู้และเป็น วิทยาทานให้กับชุมชนนะคะก็ขอแนะนำมาที่สวนเกษตรตรงนี้ค่ะ ก็ไม่ไกลนะคะศรีสะเกษกับอุบลก็ไม่ไกลนะคะก็ต้องขอขอบคุณ ไว้ณโอกาสนี้
ชื่อนางสาวบัญชร หมวกคำค่ะ มื้อนี้คณะคุณครู เอ่อ สกร. เพิ่นพามาเบิ่ง เอ่อ สวน เอ่อ ผักค่ะ เพิ่น อั่น ให้เบิ่งโครงเกี่ยวกับ
เศรษฐกิจพอเพียง
การเศรษฐกิจพอ เศรษฐกิจพอเพียงเนาะค่ะเนาะ
มาฮอดแล้วเป็นจั่งใดคะ
คือว่ามะค่ะ สนุกค่ะ สนุก สนุกดีค่ะ มีอิหยังให้เบิ่งมากมาย มีความรู้ค่ะ เอ่อ สามารถนำ เอ่อ ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เนาะค่ะเนาะ
ยกตัวอย่างเช่นหยังคะ
คือว่ายกตัวอย่างเช่น การเลี้ยงปลา การทำ เอ่อ การปลูกผัก การ เอ่อ หลายอย่างเนาะค่ะเนาะ เท่าที่เห็นมาเนาะ หนูก็ประทับใจหลายหลายเด้อค่ะเด้อ ที่มีโอกาสได้มาครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เลี้ยงอาหารดีเนาะค่ะเนาะ อาหารเพิ่นก็แซ่บทุกอย่าง ค่ะ ได้ฟังลำอันนั้นใน อันนั้นค่ะ เพิ่นรำให้ฟังก็ม่วนคักเนาะค่ะเนาะ <chuckles> ก็มีความสุขหลายหลายเด้อค่ะเด้อ ที่ได้มามื้อนี้ค่ะ ประทับใจหลายเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ยิน เอ่อ ก็ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ ข้าวน้ำซ้ำปลาก็ดีค่ะ อุดมสมบูรณ์ดีเนาะค่ะเนาะ ได้กินได้หยังก็อิ่มค่ะ
แซ่บบ่
อิ่มหนำสำราญกันแซ่บค่ะ อาหารการกินแซ่บเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ อันนั้นสถานที่เพิ่นก็ อั่น เป็นสวนเป็นให้เบิ่งก็บรรยากาศดีค่ะ มันร่มรื่นเนาะค่ะเนาะ อ่า บรรยากาศดีเย็นสบายดีค่ะ เพิ่นก็ให้ความรู้ดีเนาะค่ะเนาะ ให้เราได้ เออ นำปรับไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เนาะค่ะเนาะ บ่ว่าสิเป็นการ
ค่ะ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะ
ค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ คุณครู บ๊ายบายค่ะ